ตามที่กองทัพภาคที่ 2 ได้กำหนดการจัดสัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนาม ประจำปี 2564 ห้วงตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคม 2564 เพื่อให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับเกิดความมั่นใจในความพร้อมรบของหน่วย ทั้งในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกา พลตรี คณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 นำกำลังพลตรวจความพร้อม และเดินทางไกลในห้วงสัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนาม ประจำปี 2564 ในพื้นที่ของหน่วยภายในค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อตรวจความพร้อมรบของหน่วยให้เกิดความมั่นใจ ว่าหน่วยมีความพร้อมรบ ทั้งในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเตรียมรับสถานการณ์ตามภารกิจที่ได้รับมอบ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ และการรักษาความมั่นคงภายในกำลังพลของหน่วย การฝึกเดินทางไกลในครั้งนี้มีระยะทาง 4 กิโลเมตร โดยมีน้ำหนักบรรทุกคนละ 15 กิโลกรัม ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงโดยประมาณ มีกำลังพลร่วมการฝึกเดินทางไกลในครั้งนี้จำนวน 201 นาย นอกจากนี้ มณฑลทหารบกที่ 23 ได้ดำเนินการฝึกตามแผนการปฏิบัติในห้วงสัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนาม โดยการรวมแถวประจำวัน การตรวจยอดกำลังพล การฝึกตามคู่มือพระราชทาน เพื่อให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง แข็งแรง มีความสง่างาม การฝึกเตรียมความพร้อมรบในสนามของกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 23 การฝึกทบทวนการบรรเทาสาธารณภัย การฝึกทบทวนตามหลักสูตรควบคุมฝูงชน การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลท่าอาวุธ การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกเดินทางไกล การร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ มีความกระตือรือร้นในการเตรียมรับภารกิจในห้วงต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน